ถ้าจะรู้ว่าขนาดนี้
พี่ภูมิอุ้มอุ้มจนแบบ
อันนี้เต้นจังหวะอะไรอ่ะ
วอล
เดี่ยวทั้งคู่เดี่ยวใช่ปะ
เดี่ยวทั้งคู่
สองสองจังหวะ
เออใช่ใช่
ไม่รู้อ่ะมันอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี้เจนี้เจนี้
วอล
อันนี้ป่ะตึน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 
แต่เราก็เปลี่ยนคู่ด้วยนะ
เปลี่ยนคู่ใครเหรอ
ไม่บอกเออ
เปลี่ยนคู่ใคร
ก็เด้งเข้ามาเดี๋ยวเอ็ม
ไม่มีใครรู้
ขอให้ได้
ใคร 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 ใคร
ขอโทษผิดไปแล้วเร็ว
ไม่ใช่
น้ำ
ไม่ใช่
แล้วคนไหนล่ะ คนไหนก็สวยงามพอๆกัน อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วแล้วไอ้จันอ่ะพออุ้มแบบเนี้ยอุ้มอุ้มอย่างเงี้ยแล้วหมุนอย่างเงี้ย แล้วมันต้องยกขาขึ้นอะหลังเดาะอะ บีม
เอ้า
ก็บอกว่าเต้นไปแล้วมันเปลี่ยนคู่ไปเรื่อย
แล้วคนหนึ่งจะคู่กี่คนอ่ะพี่สวัสดีฮะ
ๆเอาสวัสดีครับ
เออ
เราว่าเจอกันหมดอ่ะ จะหัวเราะขนาดนั้นทำไม ฮะ หืม
ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุขคิดว่าเบาไหม
ระวังตกน้ำ
เอาน้ำนี่เดี๋ยวเดี๋ยว